การรอคอยของเราในเดือนนี้ก็สิ้นสุดสักทีหนึ่งนะครับสำหรับตัวละครตัวใหม่ในเดือนหน้าระดับ ยู อาร์ มีการ spoil ออกมาแล้วนะว่าจะเป็นตัวละครตัวไหน ตัวละครตัวใหม่ที่จะเข้ามาครับผมเองขอใบ้ไว้สักนิดนึงเพราะว่าตัวละครตัวนั้นมันจะมาเป็นในฝ่ายของปีศาจนั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้มีคนทายไว้ว่าเจ้าตัวเมทัลไนท์ระดับ ยู อาร์ ตัวนี้มันจะมาเป็นตัวต่อไปในที่สุดตัวนี้ก็โดนตัดทิ้งออกไปทันที และอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือตัวละครตัวใหม่จะมาในธีมชุดแฟชั่นแฟนตาซีแบบนี้ด้วยนะจ๊ะเอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมรายละเอียดของตัวละครตัวใหม่ว่าจะมาเป็นตัวละครตัวไหนก็อย่าลืมที่ช่วย
กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ
Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดและโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค สามสิบเจ็ด คูปองในราคา หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบหก คูปองในราคา ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการ รวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีน เอารูปโปรไฟล์ตัวละครตัวนี้มาขึ้นแบบนี้แล้วเนี่ยไม่ต้องถ่ายอะไรกันเยอะเลยนะครับว่าตัวละครต่อไปมันจะเป็นตัวละครตัวไหนสายไหนสีไหนแถมประเด็นชื่อคลิปนี้หน้าปกนี้ก็ขึ้นชื่อไว้อย่างชัดเจนก็ขึ้นรูปไว้อย่างชัดเจนว่ามันเป็นตัวละครตัวอะไร เอาเป็นว่าเรามาเปิดเผยกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวละครตัวใหม่ในเซิร์ฟเวอร์จีนเดือนหน้าตัวละครระดับ ยู อาร์ นั่นก็คือราชาใต้ดินระดับ ยู อาร์ ตัวนี้นั่นเองครับคุณผู้ชมโอ้โหปรบมือให้หน่อยจ้ะสำหรับตัวละครตัวนี้ในที่สุดก็กลับมามีบทบาทอีกครั้งหนึ่งนะหลังจากก่อนหน้านี้นานแสนนานตัวละครของเขาได้มีบทบาทไปในเมื่อตอนร่างระดับ เอส เอส อาร์ บวกที่ว่าตัวละครตัวนี้เมื่อมันโจมตีแล้วมันจะทำการติดเผาไหม้ให้ทั้งทีมแล้วมันเป็น damage ต่อเนื่องที่แรงมากๆในช่วงช่วงนั้นนะทำเอาให้ผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยโอ้โหตามหาตัวละครของเขามาเปิดกันเยอะมากๆเนื่องจาก damage มันแรงจริงๆแต่ถ้าหากเอามาเทียบกับในเวลาณปัจจุบันตอนนี้ตัวละครของเขาคือไร้ค่าไร้ประโยชน์ไปทันที มีดีก็แค่เอามาบวกค่า status ให้กับพวกตัวละครระดับ ยู อาร์ เท่านั้นเองนะครับอย่างเช่นเจ้าแฟดระดับ ยู อาร์ ตัวนี้ไอตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกของเขาก็เอามาบวกค่า status ให้กับตัวละครของมัน อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเจ้าตัวราชาทะเลลึกระดับ ยู อาร์ มันจะมาในธีมของชุดแฟชั่นแฟนตาซีที่จะเหมือนกับเจ้าตัวฟุบุกิระดับ ยู อาร์ และก็อัศวินจักรกลระดับ ยู อาร์ สองตัวละครตัวนี้ที่เข้ามาใหม่นะครับเป็นในธีมชุดแฟชั่นอันใหม่แถมมีตาสัญลักษณ์ฮีโร่ไว้ตรงลำตัวด้วย และส่วนร่างใหม่ของเจ้าตัวราชาทะเลลึกระดับ ยู อาร์ เขาก็มีตาปีศาจตรงลำตัวเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชม ส่วนชุดแฟชั่นที่เขาสวมใส่ทั้งหมดนะตรงนี้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ไม่ค่อยเข้ากันอย่างมากเลยนะ อีกอย่างหนึ่งคือตัวละครตั้งต้นของเขาดันเอาร่างระดับ เอส เอส อาร์ มาทำเป็นร่างระดับ ยู อาร์ ด้วยนั่นสิ ในส่วนนี้ผมโคตรเสียดายดาบของร่างระดับ เอส เอส อาร์ บวกสุดๆ เพราะว่าดาบที่เขาเอามาเป็นร่าง เอส เอส อาร์ บวกมันเปลี่ยนใหม่ทุกเล่มเลย แต่ไอร่างระดับ UR ดันเอาดาบอันเก่ามาซะงั้นทำให้ดูงอกง้อยงอกหงอยไปทันที ยิ่งมาเป็นชุดธีมแบบนี้ด้วยแล้วเนี่ยโอ้โห การเข้ากันของเขาเนี่ยแทบไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะ เอาเป็นว่าดูโดยรวมนะครับสำหรับโมเดลใหม่ของเขาจากชุดธีมแบบราชาน่ากลัวน่ากลัวกลายมาเป็นเด็กแนวสุดประหลาดทันทีนะครับผมมีสี่แขนสี่มือพร้อมกับกำไลพังนะครับผมจำนวนสี่เส้นนะตรงข้อมือมีทั้งหมดแล้วก็ตาสัญลักษณ์ของปีศาจเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับอยู่ตรงเสื้อแจ็คเก็ตของเขาเนาะอันใหม่แถมตรงคอยังมีเครื่องประดับครับผมโอ้โหบ่งบอกถึงความมีออร่าอีกอย่างหนึ่งเลยนะตัวละครร่างนี้หรือในชุดร่างร่างนี้มันทำมาไม่โป๊นั่นเองเพราะว่าเขาใส่กางเกงมานะครับ บอกเลยว่าปกปิดจุดเด่นของเขาไปอย่างสิ้นเชิงนะเป็นอะไรที่ดูลงตัวลงตัวละมั้งเนี่ยเอาเป็นว่าสรุปโดยรวมเจ้าตัวราชาใต้ดินระดับ เอส เอส อาร์ ตัวนี้ได้ไปต่อนะครับนั่นก็คือร่างระดับ UR ส่วนโมเดลของร่างระดับ เอส เอส อาร์ บวกตัวนี้โอ้โหตกกระป๋องไปทันทีน่าเสียดายสุดๆนะตรงที่ว่าตัวละครร่างเนี่ยมันออกแบบมาได้เท่กว่าร่าง เอส เอส อาร์ อย่างมากอีกอย่างหนึ่งก็คือผมชอบดาบ lightsaber ของเขาทั้งสี่เล่มในส่วนนี้คือทำมาดีสุดๆแต่ก็ไม่รู้ว่าทีมงานเขาคิดอะไรยังไงตรงที่ว่าเอาเจ้าตัวร่างหนึ่งหรือดาบของร่างหนึ่งมาย้อมแมวแบบย้อมแมวจัดๆใส่ชุดแฟชั่นใหม่เข้าไปแค่นั้นเป็นอันเสร็จจริงๆไอชุดพวกนี้เอาไปขายเป็นพวก skin ก็ได้
และเรื่องรายละเอียด skill ก็อย่างที่บอกไปว่ามันมาแน่นอนเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมาแปลให้คร่าวๆนะครับสำหรับการโจมตีปกติก็จะทำความเสียหาย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ combo สองครั้งใส่เป้าหมายรายเดี่ยวคิดจากค่าพลังโจมตีพื้นฐานทั้งหมดต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ ultimate skill นะครับก็จะทำการโจมตี combo ต่อเนื่องห้าครั้งใส่เป้าหมายทั้งแถวในส่วนนี้ผมคาดว่าน่าจะเป็นแถวแนวนอนนะครับซึ่งจะโดนศัตรูทั้งหมดสามตัวด้วยค่าความเสียหาย สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิดจากค่าพลังโจมตีพื้นฐานอีกทั้งยังมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำการยับยั้งศัตรูทั้งหมดสองตัวแบบสุ่มเป็นระยะเวลาหนึ่ง turn ซึ่งคำอธิบายเพิ่มเติมอันนี้จะเป็นสถานะใหม่ที่ผมเคยคาดเดาไปก่อนหน้านี้เยอะมากๆว่ามันจะต้องมีตัวละครที่มายับยั้งไม่ให้ฝั่งศัตรูนั้นทำการเคลื่อนไหวหรือการใช้ ultimate ได้นั่นเองในส่วนนี้ก็น่าจะเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับนั่นก็คือไม่สามารถทำการใดๆได้เลยและยังมีภูมิคุ้มกันความเสียหายให้กับเราทั้งหมดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในส่วนนี้คือเป๊ะอย่างนั้นจริงๆนะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ารายละเอียดของเขามันชัดเจนมากกว่านี้เดี๋ยวผมจัดให้ดูอย่างแน่นอนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราดูแบบคร่าวๆก็เอาตามที่เราเข้าใจไปก่อนว่ามันจะทำการบล็อกให้ฝั่งศัตรูนั้นไม่สามารถทำการอะไรใดๆได้เลยนะครับภายใน turn turn นั้นนั้นหนึ่ง turn ต่อมาก็จะเป็น passive skill ติดตัวนะครับก็จะมีการเพิ่มอัตราการหลบหลีกให้กับตัวละครของตัวมันเองจำนวน หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่มีการหลบคีแล้วนะแต่จะเป็นการหลบหลีก damage แทนอีกทั้งตัวละครของเขายังสามารถลบล้างสถานะต่างๆได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Dazzle หรือว่าเอ่อ special Dazzle แล้วก็ Silent ก็คือพวกใบ หรือสถานะ stun ละมั้งในส่วนนี้ก็ค่อยไปแปลเอาอีกทีหนึ่งแต่เอาเป็นว่าโดยรวมคือเขาจะสามารถทำการลบล้างสถานะต่างๆ เหล่านี้ได้นะครับผมจำนวน สาม สถานะนะที่จะขึ้นสีส้มนะตรงนี้เลยนะครับผมมีแบบธรรมดาแบบ special ก็คือแบบพิเศษ แล้วก็แบบธรรมดาอีกอันหนึ่งนะครับผมก็คือสถานะใบนะ และส่วน skill passive ติดตัวขั้น UR ในส่วนนี้ยังคลุมเครืออยู่นิดนึงนะครับตรงที่เขาบอกว่ามันจะไม่สนใจการบริโภคเพิ่มเติมนะครับที่เกิดจากความตื่นตระหนกแบบพิเศษ อีกทั้งตัวละครของเขายังจะมอบเอฟเฟกต์การโจมตีให้กับเพื่อนของเราทั้งหมดนะครับผมจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์อารมณ์ก็เหมือนกับเพิ่มพลังโจมตีนะครับให้กับทีมของเราจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่เรื่องของตื่นตระหนกพิเศษในส่วนนี้เดี๋ยวรอไปดูรายละเอียดเต็มๆอีกทีหนึ่งเพราะการแปลทั้งหมดในคลิปนี้มันจะเป็นการแปลแบบคร่าวๆนั่นเอง ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูการโจมตี ultimate ของเขากันบ้างนะครับผมสำหรับการโจมตี ultimate ก็จะเป็นการฟาดฟันที่ดูรุนแรงมากๆ ส่วนดอกสุดท้ายก็จะเป็นการเอาดาบนะครับผมปาดเป็นตัว X โดนฝั่งศัตรูเนี่ยจำนวน สาม ตัวละครเป็นแถวแนวนอนนะบอกเลยว่า damage ของเขาอลังการสุดๆนะครับในส่วนนี้จะเป็นรูปแบบ ultimate ธรรมดาเท่านั้นนะยังไม่ใช่อุปกรณ์เฉพาะ สาม ดาวนะจ๊ะเดี๋ยวเอาไว้รออุปกรณ์เฉพาะ สาม ดาวของเขาหลุดออกมาเมื่อไหร่ผมจะรีบมา Review ให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้รับชมได้รับดูกันอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์อีกทั้งในเรื่องของรายละเอียด skill ต่างๆกระผมเองก็จะมาทำการ Review ให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้รับชมกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะในส่วนนี้เอาไปดูกันแบบคร่าวๆก่อนเนื่องจากตัวละครของเขามันอัปเดตมาเร็วจริงๆ สุดท้ายนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรใดๆเกี่ยวกับตัวละครตัวใหม่ราชาใต้ดินระดับ UR ในเดือนหน้ากันบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับโดยส่วนตัวของผมเดี๋ยวรอรายละเอียด skill เต็มๆมามากกว่านี้กะว่าอาจจะได้เปิดนะ ถ้าเกิดว่ามันโหดจริง ๆ และที่สำคัญก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ กดแชร์ให้ทั่วถึง กด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาด เพราะเวลามีคลิปใหม่ๆ มันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่าน ทราบกันแบบทั่วหน้า และสิ่งสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไป ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน